ครับ ผมก็จื้อสามารถครับเนาะ นามสกุลคือว่า พื้นเพเดิมเลย ต้นตระกูลตั้งแต่บรรพบุรุษมาเป๋นกะเหรี่ยงครับ สำหรับความฮู้ด้านสมุนไพรนี่ก็ อันนี้ก็ถ้าบ่เฮียนฮู้ก็จะบ่ฮู้จักครับเนาะ พอดีผมก็เป๋นคนชอบตั้งแต่ละอ่อนมาเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินทอง บ่สามารถตี้จะไปเฮียนต่อตังนอกได้ ก็อยู่กับบ้าน ตวยกับลุงกับยายกับป้อเนี่ย จะไปหาของป่า บางครั้งเฮาไปเจออุบัติเหตุต่างๆ เนาะ อย่างเช่น ได้บาดแผลหรือสัตว์ แมลงสัตว์กัดต่อยในป่าเนี่ย เฮาบ่มียุกมียาตี้จะรักษา ก็ป้ออุ๊ยเนี่ยก็จะหาสมุนไพรต๋ามป่าเนี่ยมาใส่หื้อก่อน แต่ก็ฮู้สึกว่าดีครับเนาะ เพราะว่ายาตังหมอตังโรงพยาบาลเฮาบ่ใจ้มีแน่นอนครับ ในป่าในดอย ก็เกิดความฮู้สึกเนาะว่า เออ สิ่งนี้มันเป๋นสิ่งตี้เฮาต้องศึกษา เพราะว่าโอกาสของเฮานี่จะไปฮ่ำไปเฮียนเป๋นหมอเป๋นหยังนี่มันมีน้อยมาก เฮาอยู่กับป่านี่เฮาจะต้องศึกษาสิ่งเหล่านี้ไว้ครับเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เฮียนฮู้ไปเรื่อยครับเนาะ จากอาจ๋ารย์หรือว่าหมอสมุนไพรแต่ละคนตี้เขาทำยาสมุนไพรรักษาเนี่ย ผมก็จะจดไว้ ก็จะเอามาใจ๊ในตี้จะรักษาคนอื่นตวยครับเนาะ ส่วนมากผมก็จะใจ๊กิ๋นในครอบครัวนะครับ ลุงเดชครับ เขาก็ได้สอนผมว่ายาตั๋วนั้นยาตั๋วนี้ เขาบอกว่าสอนเขาหลายคนแต่บ่มีคนจดจ๋ำ ถ้าเกิดวันใดวันนึ่งเขาต๋ายไปเนี่ย ก๋านตี้จะรักษาคนด้วยสมุนไพรต่างๆ ก็คงจะบ่มีใผละ เพราะว่าอนาคตต่อไปนี่ ยาพวกของวิทยาศาสตร์เนี่ย จะใจ๊รักษาคนนี่อาจจะต้องหายากครับเนาะ แต่เบื้องต้นตี้เฮาจะรักษานี่คือสมุนไพรนี่แหละ เขาก็สอนผมมาเนาะ ก็มีหลายๆ ตั๋ว ก็เลยเป๋นชนวนตี้ว่าหื้อผมติดต๋ามสมุนไพรครับเนาะ ผมจะได้บอกต๋ามตี้มีหื้อหันนี่ก่อนเนาะ เพราะว่าบริเวณบ้านผมนี่บางอย่างผมบ่สามารถตี้จะเอามาเพาะปลูกได้ เพราะมันจะต้องอยู่กับธรรมชาติ ครับ สำหรับยาเนาะ ผมก็มีอยู่นี่ประมาณ อาจจะบ่ถึง 10 ชนิดเนาะ สำหรับตั๋วนี้ครับเนาะ ตั๋วนี้คือเขาฮ้องจื้อว่ากำแพงเจ็ดจั๊นครับ กำแพงเจ็ดจั๊น แต่ถ้าเฮาเจอแบบออกมาบ่เมินเนาะ อายุของยามันบ่ถึง 10 ปี๋ 20 ปี๋เนี่ย มันก็จะเป๋นลักษณะนี้ครับเนาะ คือจะมีแค่สองจั๊นหรือสามจั๊นครับ แต่ก็คือยาตั๋วเดียวกั๋น จะเป๋นสรรพคุณด้านรักษาพวก ก็ฮ้องว่ามะโหกเนาะ ริดสีดวงอย่างเนี้ยครับ แล้วแถมตั๋วนึ่งตี้จะเอาเข้ากั๋นได้ก็คือตั๋วนี้ครับ อันนี้เป๋นแว่น เป๋นจั๊นเหมือนกั๋นครับ แต่บ่ใจ้ก๋ำแพงเจ็ดจั๊นครับ มันเป๋น เขาฮ้องว่ากาวเครือแดง รากกาวเครือแดง ตั๋วนี้ก็จะเข้ากั๋นได้กับยากำแพงเจ็ดจั๊น กาวเครือแดงนี่ถ้าเราขุดเอาไป มันจะมีหัวอยู่ในดินครับ แต่มันจะลึกพอสมควรเหมือนกั๋น ก็มีสรรพคุณด้านรักษาโรคมะเร็งตวยครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป๋นเถาเอ็นอ่อนครับ หรือว่ากำเมืองฮ้องว่าเอ็นยืดเนาะ อันนี้ก็จะรักษาพวกเอ็นอะหยังต่างๆ แล้วก็จะเข้ากับก๋ำแพงเจ็ดจั๊น หรือกาวเครือแดงได้ตวยเหมือนกั๋นครับ เพราะว่ามันจะเป๋นยาพวกรักษาเอ็นเนาะ อันนี้จะเป๋นยาตี้รักษาโรคภายใน พูดง่ายๆ เนาะ แผลอย่างภายในต่างๆ เนี่ย ครับ อันนี้ก็รักษาพวกเอ็น มันบางครั้งอาจจะไปโดนตี้เอ็นพ่องอะหยังพ่องเนี่ย ครับ รักษาโรคกระเพาะตวยครับ ยาตั๋วนี้ครับเนาะ ก็จะเข้ากั๋นได้ครับ อันนี้ก็เถาเอ็นอ่อนก็รักษาจ๋ำพวกเอ็นอะหยังเนี่ย อู้เถิงเวลาเฮาต้มเนาะ ก็จะเอาสองตั๋วนี้มาผสมกั๋น อยู่ ก๋านต้มก็อยู่ตี้ปริมาณน้ำของเฮาเนาะ ว่ากาตี้เฮาใจ๊ต้มเนี่ย ลักษณะ 1 ลิตร หรือว่า 2 ลิตรครับ ตี้ขาดบ่ได้ก็คือหัวข้าวเหนียว ความจริงแล้วตั๋วนี้ก็คือโสม โสมไทยเฮานี่แหละครับ ส่วนนี้คือต้นหอม กำเมืองก็ฮ้องขี้เปี้ยลูกฟ้อนครับเนาะ คือก็อันนี้ก็จะเป๋นไม้ฝางครับเนาะ ตี้ผมเตรียมมาครับ อันนี้ไม้ฝาง ส่วนอันนี้เป๋นยาตี้ดังมากเลยครับ แต่ผมเอามาใจ๊นี่ผมบ่ได้ใจ๊หื้อมันดังอย่างตี้โฆษณาในทีวีนะครับ เห็ดหลินจือ อันนี้เอามาต๋ามป่าธรรมชาติของเรา คือทุกอย่างนี่มันจะมีสรรพคุณในตั๋วของมันครับ แตกต่างกั๋น แต่เฮาสามารถตี้จะเอามารวมกั๋นก็ใจ๊ได้ครับ ส่วนตั๋วนี้เขาฮ้องว่าสบู่เลือด นี่นะ เวลาเฮาฝางๆ นี่ สำหรับคนตี้มีโรคเลือดจางอย่างเนี้ย อันนี้เขาเป่าเลือด พอดีผมเหลือแต่อี้แล้วเนาะ <laughs> แต่เห็ดหลินจือนี่ เปื้อนผมเกยกิ๋นครับ ผมก็กิ๋นเหมือนกั๋น คนตี้ว่าเป๋นมะเร็งเป๋นอย่างนี้ ต๋ามตี้โฆษณาเนาะ ทำเป๋นแคปซูลอย่างต่างๆ แต่ของผมนี่คือต้มดิบเลย ครับ ต้มดิบ ยังมีหลายตั๋วครับ ผมก็เอามาปลูกได้ นี่ก็คือนี่มันจะเหลือพุ่มน้อยๆ อยู่ข้างบ้านผมเนี่ย แต่ต้นสีเขียวๆ อันนี้ก็เป๋นยารักษามะเร็งเหมือนกั๋น
มันเปียกกันละ
ประเภทนึ่งคืออันนี้จะรักษาเฉพาะยาสตรีครับ อันนี้ตะกี้ผมได้อู้เตี้ยครับ ตี้ผมอู้นี่คือทั่วไปครับเนาะ แต่จะรักษานี่คือจะมีพวกเบาหวานเนาะ เบาหวาน ความดัน มะเร็งนี่ก็บ่ถึงกับคนที่กินหายขาดกับเตี้ยครับเนาะแต่คนเอาไปกินนี่เขาว่าบรรเทาหลายคนครับเนาะพวกเบาหวานมะเร็งหรือว่าความดันอย่างเนี้ย
อากาศจะต้องควายกลัว วันนั้นมา ไม่ว่าไม่ว่าเนี่ยที่หน้ามอกว่าก็
ปวดเส้นปวดเอ็น อันนี้จะดีที่สุดครับเนาะครับผมขอแยกมาเป็นประเภทที่2เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกเขาฮ้องว่ายาสตรีโดยเฉพาะ
เออ
ผมก็มาเฮียนฮู้เอากับ ป้อเฒ่าผมเนี่ยป้อตานะ <laughs> เราเป็นคนสอนครับเนาะ แล้วลองถามเนาะว่าพ่อตาเปิ้นได้ตำรามาจากไหนนี่ต้องถามพี่ป้อครับเพราะว่าผมมานี่ก็คือเอาจากเปิ้นเนี่ยมาเฮียนฮู้ต่อ หลักการเสียไหม
เออ
มาจากการนั่นเหรอ
กะเสียเจ กะกว่า
ครับก็อู้แต่เนาะเพราะว่าเปิ้นถ่ายทอดมาให้แล้ว <laughs> เปิ้นก็ได้จาก ครูบาอาจารย์มาเหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะมี
ได้จากพ่อ จากคุยมา
อันนี้ จะรักษาแม่ยิงที่เขาฮ้องว่าพิษเดียน ผมขอสงวนลิขสิทธิ์ครับยาตัวนี้เนาะครับ ถ้าจะเอามาใช้นี่แต่ก็คือ ติดต่อมาเนาะคือจะรักษาอยู่2วิธีเนาะ ถ้าโรคเบาๆอยู่ก็ใช้ไปต้มกินครับแต่ถ้าถึงขั้นจะบ้าแล้วนี่คือต้อง มีการเขาฮ้องว่าอบ ครับ
อบฟาง
อบเขาก็บ่มีเครื่องเขาฮ้องว่าตู้อบเนาะเขาก็จะใช้แบบ สุ่มไก่อย่างเงี้ยจะใช้ตัวนี้อบไปก่อนคือเพราะว่าเขาบ่มีงบประมาณที่จะมาสร้างตู้อบได้เนาะก็คือจะอบตามบ้านเนี่ย สำหรับเครื่องมือในการอบก็จะใช้หม้อดินของเขาเนาะใช้หม้อดินเนี่ยเอามาต้มยาตัวนี้แล้วเอามาอบ ตอนนี้ก็พยายามที่จะ หาวิธีที่จะสอนคนในชุมชนเนี่ยให้ได้เรียนรู้ต่อ เพราะว่าคนเฮานี่ไม่ใช่แน่นอนครับต้องการถ่ายทอดอยู่ครับถ่ายทอดให้กับคนในชุมชนที่จะฮัก เพราะยาบางตัวนี่ต้องสอนเขาไปเอาตัวเองเขาอยู่กับป่าตัวเองยิ่งไปใหญ่เขาจะต้องรักษาป่าเขาจะต้องให้สมุนไพรทุกอย่างเนี่ยอยู่คู่กับป่าไปสืบลูกสืบหลานเขาบ่ได้ไปขุดเอามาเพื่อที่จะหวังทำเงินทำทองให้กับตัวเก่าให้ความร่ำรวยไม่ใช่นะครับ เอามาเพียงแต่ว่ารักษาโรครักษาเพื่อนบ้าน ได้กล้าตอบแทนก็แล้วแต่ที่เขาอยากจะให้มาครับเนาะตามควรที่เขาเห็นว่าสมควรที่ให้แต่ใด ก็เอาแต่อัน บ่ได้หวังเพื่อร่ำรวยบ่ได้หวังเพื่อจะเอามาให้เอาธรรมชาติมาค้าขายจะหมดจนเสี้ยงบ่ใช่ความคิดของผมเนาะ คือ เอามารักษากันเอามาแบ่งปันซึ่งกันและกันสอนละออนรุ่นหลังว่า ต้องมีวิธีไปเอามาแล้วก็ต้องมีวิธีที่จะขยายให้มันอยู่ในป่า